อีหมาย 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 มึงมานี่อีตัวกันอีนี่หมู่บ้าน
ปล่อยกู
อีพ้อง
กูไปให้จัง
จับมันไว้
มานี่ปล่อย ปล่อยกู ปล่อยกู
มือนี่มึงต้องตาย
เฮ้ยพวกมึง ดูนี่ดิ มีข่าวคนหาที่ศาลแม่หม้ายดำว่ะ ว่ากันว่าเป็นคำสาปงั้นเหรอ งมงายจริงว่ะ
เชี่ย จริงดิ หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องมโนเหมือนรายการผีทั่วไปวะ แต่ละอันน่ะ ก็โปโปกันทั้งนั้น น่าเชื่อตรงไหน
จะจริงไม่จริงก็น่าสนใจอยู่ดีว่ะ กูว่าเอาไปทำคอนเทนต์ลง TikTok อะยอดวิวอะเยอะแน่เลย
เดี๋ยวนะ นี่พวกแกไม่คิดจะหาข้อมูลให้มันดีกว่านี้เหรอ ถ้ามันอันตรายขึ้นมาจริงๆอะพวกเราจะทำยังไง
ก็ต้องไปพิสูจน์ดีวะ พรุ่งนี้เลยไหม ว่าแต่ใครจะเป็นคนขับรถ
อะ เรื่องแบบนี้ใครจะพลาดนะจ๊ะ มีกูอยู่ทั้งคน ไม่ต้องห่วง
เออ ตามนี้ละกันว่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยร่างกายกูต้องการแอลกอฮอล์ว่ะ มีร้านเปิดใหม่ซะด้วย ไปจัดกันไหมเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
แจม
โบะ
ป๊อก
ดิว
เย้ ไป
เอามือมา เอามือมา หนักจังวะ
เชี่ยมึง ตื่นกันได้ละเดี๋ยวไปไม่ทัน
โอ้ยเอะอะอะไรแต่เช้าเนี่ย คนจะนอนเว้ย
เออนั่นดิวันนี้เราไม่มีเรียนไม่ใช่หรอ
มึงตื่น
โอ้ย โอ้ยอะไรนี่แมม
แม่มึงสินั่นมันชื่อแม่กูเว้ย
อ้าวเราสรุปชื่อแม่ใครวะ
เออนั่นดิ เร็วตื่นกันได้แล้วมึงลืมไม่หรอวันนี้เรามีนัดกันไปเรือนเจ้าแม่กันอ่ะ
เออจริงด้วย
เออ ไปไปไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แยกย้ายได้แล้ว
อีก10 นาทีเจอกันหน้าบ้านมึงใครมาช้าสุดกูจะให้นายอ่านกับเจ๊หงเก็บ
เชี่ยกูไปละ กูไปละ
กู
โอ๊ย
ถึงแล้วค่ะ ว้าว ว้าวถึงแล้วนะคะ
นี่น่ะเหรอมึงสายแม่ไม้ดำ อันนั้นน่ะ
โอ้ยมันก็หมู่บ้านธรรมดานี่แหละ เออนี่ไงหมู่บ้านที่เป็นข่าวน่ะที่ข่าวที่มีคนตายไง
แต่กูว่าบรรยากาศแม่งก็ใช้ได้นะวะ
เออกูก็ว่าดีอยู่หรอก
มึงก็ถ่ายสิ
กูถ่ายอยู่ค่ะ มาทุกคนเรามาเซลฟี่กันก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเก็บไปนี่นะ ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
เราจะมาดูกันนะคะว่า จากที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ถ่ายหน้ากูจะชัดดิ
จริงหรือหลอก
จริงหรือเค้ก
เรียวออฟาเก
เฮ้ย ซุมเจ้าพากันมาหยัง
คือพวกเรามาทำสารคดีเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่ค่ะ
คอยเตือนไว้เด้อคันซุมเจ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าไปยุ่งกับศาลเจ้าแม่เด็ดขาด
นี่เจ๊นี่มันปี 2025 แล้วนะคะ เรื่องงมงายอะไรแบบนี้อยู่หรอคะเจ๊
เดี๋ยวซุมเจ้าสิได้ฮู้
เดี๋ยวซุมเจ้าสิได้
กลัวจังเลย มึงกูว่าแยกย้ายกันสำรวจเถอะใครเจออะไรค่อยโทรลงกลุ่มนะ
เดี๋ยวนะ นี่พวกเราจะเอาจริงๆเหรอ ฉันว่าบรรยากาศมันดูน่ากลัวน่ากลัววังเวงไงไม่รู้อะ ฉันรู้สึกแปลก
โหมากันขนาดนี้แล้วอ่ะก็อย่าป๊อตกันอยู่วะ
อืมจริงเรื่องงมงายอ่ะไม่มีหรอก ขอเอาคลิปไปทำคอนเทนต์หน่อยดีกว่า บรรยากาศแบบเนี้ยเรียกยอดวิวได้เยอะ
อืมไปะแยกย้าย
ไป เอาไง
ๆฉันว่าพวกเราแยกกันไปคนละทางดีกว่านะ
งั้นเนเจอร์ฝากกู
ไป
งั้นเจมึงมากับกู
อืม
ไป
มีอะไรโทรมานะมึง
เออเออ มึงเยอะมาก
นะถ่าย vlog สักหน่อยไหมเอาไปทำคอนเทนต์เนาะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับสายป่านนะคะพวกเราแยกกันถ่ายเนาะ
ถูกต้อง
พวกเราแยกกันสำรวจตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อยากรู้ว่าตัว
โอ๊ยตกใจหมด
โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ย อีป่ามันให้กูมาหามึงเพราะมันกลัวมึงหลง
ก็มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงใครมันจะไม่ตกใจล่ะ เอ้า แป๊บนึงนะ
เออ
สายป่านโทรมา
จ้า จะมาตกใจอะไรคนสวยขนาด
ฮัลโหล อ๋อโอเคโอเค สายป่านบอกว่ามันเจอสารแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ไปสิ
เออปะ
เออไปไป โอ๊ยโอ๊ยลก
โห นี่เหรอศาลเจ้าแม่ กูนึกว่าบ้านผีสิงจัดฉากเก่าชิบหาย
ก็แน่อยู่แล้ว ป่าลึกขนาดนี้ใครเขาจะกล้ามาดูแลล่ะ
กูถ่ายคลิปไว้อยู่
ห้องไหนวะ
เข้าไป
เดินช้าๆหน่อย
โอ้โห
ของจริงว่ะ
ถ่ายไว้อยู่กูถ่ายไว้อยู่ ไม่รู้อะ อะไรวะโหอะไรวะ
เนเจอร์
อุ้ย
แกจะไปเปิดทำไม
โอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจเป้าวะ กูแค่อยากได้ภาพใกล้ๆอ่ะ
โห เหี้ย หกคนเลย
โอ๊ย
ตุ้มตามอีสัตว์
ขอโทษว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมึงเรื่องงมงายว่ะถ้าอีผีเจ้าแม่มีจริงป่านนี้ออกมาให้พวกเราเห็นละ
พูดดีๆหน่อย
เสียงอะไรวะ เจนอีป่านมึงอย่าแกล้งกูดิ
ป่าพี่อะไรกูยังไม่พูดอะไรเลย
เขาไม่ได้พูดอะไรนะ
กูว่า พอแค่นี้เหรอวะ
เออกลับเถอะ
เออปะ
แต่กูยังไม่อยากกลับมา
กลับไอ้เหี้ย
โอ้
เชี่ย ฝันไปแล้วเนี่ย
เจน เจน พวกมึง พวกมึง
อะไรมึง เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ย เรื่องเฮียอะไรเนี่ย
หรือว่าพวกเรา หรือว่า มึงพี่แนมพี่แนมที่หมู่บ้านแกอาจจะช่วยเราได้ก็ได้ ไปหาพี่แนม
พี่แนมพี่แนมคะ พี่แนมอยู่ไหมคะ
มีใครอยู่ไหมคะ
พี่แนมอยู่ไหมคะ
คอยบอกส้มตัวเลยบอกว่าอย่าไปอยู่กับศาลเจ้าแม่
พี่พอจะช่วยเราได้ไหมคะ
คือพวกหนูผิดไปแล้วจริงๆค่ะพี่แนม
ขึ้นมาเถอะเพื่อน
ไปไป ไปเร็ว
ส่งต่อให้หมู่
ละว่าสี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  ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเป่ามนต์มาให้ ผูกแขนซ้ายให้ขวัญมา ผูกแขนขวาให้ขวัญอยู่ หาเธอเคยลบหลู่ผีกูผีหน้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอสมบัติสมมา ปูตาดงดาว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอิ้นขวัญนาง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และขวัญเท้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ให้เจ้าเต้าขึ้นคิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ง
ขวัญอยู่ไสขอให้กลับคืนมาหาเจ้าของ
ดอกไม้ พร้อมธูปเทียนบายสีเตรียมไว้ นบมือไหว้เอิ้นขวัญ มาอยู่พร้อมหน้ากัน มาซอยเอิ้นขวัญ ให้มาอยู่เคียง ผีป่า ผีเฮือน อย่าได้ทวงทิ้งขวัญอ่อนลูกเลย ขวัญเจ้าอย่านิ่งเฉย มิ่งขวัญเจ้าเอ่ยให้มาสู่จอมขวัญ
สมัยข้อยน้อยน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังว่า
หมู่บ้านนี้เคยมีแม่หมอผู้หนึ่ง เพิ่นมีหน้าที่รักษาคนในหมู่บ้าน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แต่มามื้อหนึ่งแม่หมอเพิ่นเกิดกิเลส ลุ่มหลงในความรัก ได้ฝ่าฝืนกฎวิชาอาคมมีลูกกับคนรัก บักผู้ชายพอแต่รู้ว่าแม่หมอเพิ่นท้องก็ถิ้มแม่หมอไป แม่หมอเสียใจแรง และก็ได้ตั้งชื่อลูกเจ้าของว่าหม้าย ตอนที่แม่หมอเพิ่นอุ้มลูกบ่ทันได้คลอด หมู่บ้านก็เกิดอาเพศใหญ่ เฮ็ดให้ชาวบ้านต้องไล่แม่หมอออกจากหมู่บ้าน หมู่บ้านจั่งสิกลับมาสงบคือเก่า
ต้องเผามัน เอาความไม่ดีออกจากหมู่บ้านเข้าไปเผามัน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 
ไม่อยากให้สูง ไม่อยากสูงส่งให้กับกูแบบนี้
แต่พอหม้ายลูกสาวแม่หมอใหญ่เป็นสาว หมู่บ้านก็เกิดอาเพศอีกคักกว่าเก่า ชาวบ้านเพิ่นต้องการล้างอาเพศให้หมู่บ้านเลยรวมตัวกันไปฆ่าแม่หมอ แล้วก็จับหม้ายมาเพื่อสิได้เผา
ถ้าส้มสูเกียรติสร้างน้ำใจกูปานนี้ กู สิขอสาปแช่งพวกสูทุกคน บ่ตายดี ถ้ามื้อนี้กูต้องตายกู สิขอจองรากของพันพวกสูทุกคน ต่อให้กูเป็นผีบ่ได้ผุดบ่ได้เกิด กูสินำฆ่าพวกสูทุกคน ทุกภพทุกชาติไป
เอาด้ายมาเย็บปากมันเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนสิเผา หม้ายได้สาปแช่งคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านเลยเอาด้ายมาเย็บปากหม้าย เพื่อสิบ่ให้คำสาปเกิดขึ้น แล้วก็เผานางทั้งเป็น ชาวบ้านคิดว่าซุอย่างสิจบแล้ว แต่บ่เลย ผีนางหม้ายออกอาละวาดฆ่าคนในหมู่บ้าน จนชาวบ้านต้องเอาพ่อหมออีกหมู่บ้านมาเฮ็ดพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ ในศาลที่ชาวบ้านพากันสร้างขึ้นมาฮอดซุมื้อนี้
ซุมเจ้าพากันไปขอขมาเจ้าแม่ซะ อย่าให้เกินเที่ยงคืนนี้ ตั้งสติให้มั่น เห็นหยังก็อย่าทัก บ่ซั้นสิ่งที่เฮ็ดมาก็สิสูญเปล่า ฮอดมื้อนั้น พ่อหมอแม่หมอหรือพระพุทธคุณก็ช่วยซุมเจ้าบ่ได้ ไป
ค่ะ พี่แนม
หลวงปู่เอ๋ย ช่วยให้เด็กน้อยซุมนี้ ผู้ข้านี้รอดปลอดภัยแหน่เด้อ สา
ทำไมกูรู้สึกเหมือนมีคนตามหลังวะ
ปาน มึงจะพูดทำไมเนี่ย
จริงๆนะเว้ย
เข้าไปเถอะ
อืม มึง อะไรอยู่หลังศาล
เนเจอร์ อย่าไปมอง จำที่พี่แนนพูดไม่ได้เหรอ พร้อมนะ วันนี้พวกลูกมาขอขมา หากพวกลูกทำอันใดที่ผิดพลาดไป ให้เจ้าแม่ไม่พอใจ โปรดอโหสิกรรมให้พวกลูกด้วย
ไปเรื่อง
รีบกลับเถอะไปเถอะ
เออพวกมึงเดี๋ยวกูขึ้นไปพักก่อนนะ ปวดหัวมากเลยอะยังไม่ได้นอนเลย
โอเคโอเคสายป่านมึงพาเจนไปพักข้างบนเถอะ
อืมได้ได้ไปเจนค่อยๆนะ
แต่กูยังไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เลยว่ะ หรือว่ามีคนแกล้งเราวะ
เรื่องมาขนาดนี้แล้วอะ มึงจะคิดว่ามีคนแกล้งเราอีกเหรอวะ
แล้วมึงจะให้กูปักใจเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยนะ แล้วไอ้ผีที่มีตำนานมันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
กูก็ไม่รู้ว่ะ แต่ไอ้ข้อความกลางบ้านกับรอยเท้าอ่ะกูไปเช็คกล้องมาแล้วนะ กูมั่นใจ ว่ามันไม่มีใครแกล้งเราแน่ๆอ่ะ เพราะในขณะที่เหตุการณ์มันเกิดอ่ะมันไม่มีคนอยู่เลยนะเว้ยเพราะเราก็นอนกันคนละห้องกันอ่ะ สับสนว่ะ
อ้าวอีเจนเป็นไงบ้าง
กูให้มานอนพักแล้วก็ กินยาไปละ ใครทำมึง
ละว่าสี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  ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเป่ามนต์มาให้ ผูกแขนซ้ายให้ขวัญมา ผูกแขนขวา ให้ขวัญอยู่ หาเธอเคยลบลูผีกูผีหน้า ขอสมบัติสมมา ปูตาดงดาว เอิ้นขวัญนาง และขวัญเท้า ให้เจ้าเต้าขึ้นคิง มาเด้อขวัญเอ้ ดอกไม้ พร้อมธูปเทียนบายสีเตรียมไว้ นบมือไหว้เอิ้นขวัญ มาอยู่พร้อมหน้ากัน มาซอยเอิ้นขวัญ ให้มาอยู่เคียง ผีป่า ผีเฮือน อย่าได้ทวงทิ้งขวัญอ่อนลูกเลย ขวัญเจ้าอย่านิ่งเฉย มิ่งขวัญเจ้าเอ๋ยให้มาสู่จอมขวัญ